สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากจากบล็อกนะครับหรือว่าเว็บไซต์ของชาวต่างประเทศท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาชื่อว่า Nomadic Matt นะครับ ซึ่งคุณแมทเนี่ยเป็นนักเขียนของ New York Times ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงมาก มีหนังสือขายดีอย่างเที่ยวทั่วโลกอย่างไรด้วยการใช้เงิน ห้าสิบ ดอลลาร์ต่อวันนะครับ แล้วก็การเป็น nomad มา สิบ ปีนะครับ nomad ก็คือผู้ที่ใช้ชีวิตหรือมีอาชีพแบบไม่เป็นหลักแหล่งนะครับ ก็อาศัยอยู่แต่ละที่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เขามีประสบการณ์ในการท่องเที่ยวไปมากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศหรือ หนึ่งร้อย ดินแดนนะครับ ทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็เขาได้เขียนบทความนี้โดยชื่อบทความนะครับ ได้ชื่อว่า สิบเอ็ด เหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงหลงรักประเทศไทยนะครับ และทำไมคุณ จะต้องมาเที่ยวประเทศไทยให้ได้ครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับว่าบทความที่เขาเขียนถึงประเทศไทย สิบเอ็ด ข้อนั้นเป็นยังไงบ้างครับ ไปฟังกันเลยครับ ผมไปประเทศไทยมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ผมเคยใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพมาสองครั้ง และไปเที่ยวมาทั่วทั้งประเทศไทย แต่ถ้าเกิดมีช่วงไหนในชีวิตที่ผมจะต้องอยู่ห่างจากประเทศไทยมากกว่าหนึ่งปี ผมจะรู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตขาดอะไรไปบางอย่าง ผมรักประเทศไทย มันเป็นเหมือนกับประเทศที่จับจองมุมหนึ่งของหัวใจของผมเอาไว้ ผู้คนมักจะถามซ้ำๆกับผมว่า ทำไมผมถึงกลับไปในสถานที่ประเทศเดิมๆ ซึ่งผมเคยไปมาแล้ว แทนที่ผมจะออกไปค้นหาสิ่งใหม่ๆในสถานที่ใหม่ๆ นั่นก็เป็นเพราะคำตอบง่ายๆที่ว่า ผมรู้สึกเหมือนกับอยู่ที่บ้านตัวเองเมื่อได้ไปเที่ยวในประเทศไทย และประเทศไทยเป็นสถานที่เดียวนอกเหนือจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งผมรู้สึกเหมือนกับอยู่บ้านตัวเอง ถามว่าทำไมผมถึงรักประเทศไทยมากมายนัก ต่อไปนี้จะเป็นเหตุผล สิบเอ็ด ข้อที่ทำให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ดีที่สุด และอาจจะเป็นแนวทางสำหรับคุณที่กำลังตัดสินใจและวางแผนจะไปเที่ยวประเทศไทยด้วยครับ ข้อหนึ่ง อาหารรสชาติอร่อย เมื่อผู้คนพูดว่าพวกเขาชอบอาหารไทย แต่ยังไม่เคยเดินทางไปประเทศไทย ผมจะรู้สึกแปลกๆ พร้อมกับคิดว่า คุณยังไม่เคยได้รับประสบการณ์จากอาหารไทยจริงๆ อาหารในประเทศไทยนั้นถือว่าเป็นสุดยอด ไม่มีที่ไหนในโลกเสมอเหมือน ความเผ็ดร้อน เครื่องเทศ ความหลากหลายของรสชาติอาหาร คุณจะรู้สึกเหมือนปากของคุณกำลังเต้นรำ เมื่อสัมผัสกับรสชาติอาหารในประเทศไทย มีเมนูอาหารและรูปแบบอาหารในประเทศนี้มากมาย ซึ่งคุณไม่สามารถหาได้ง่ายๆในสถานที่อื่นๆของโลก บรรดาร้านอาหารตามท้องถนน หาบเร่แผงลอยราคาถูก ก็เป็นหนึ่งในมื้ออาหารที่ดีที่สุด ซึ่งคุณสามารถหาได้ คุณจะรู้สึกมึนงงต่อชามก๋วยเตี๋ยวที่วางอยู่ต่อหน้าเด็กตัวเล็กๆ พนักงานออฟฟิศ และผู้จัดการธนาคาร อาหารริมทางในประเทศไทยเป็นหนึ่งในสิ่งที่สร้างความเท่าเทียม ซึ่งดีที่สุด และเป็นหนึ่งในพื้นฐานทางวัฒนธรรมของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนของวัน มันก็จะต้องมีอาหารสำหรับบริการคุณเสมอ ยิ่งไปกว่านั้น ประเทศไทยได้พัฒนาอาหารนานาชาติไปสู่ระดับโลกในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ร้านอาหารซูชิร้านโปรดของผมจำนวนมากก็อยู่ในกรุงเทพ และคุณยังสามารถพบกับอาหารฮาลาลและอาหารอินเดียที่สุดยอดมากๆในใจกลางของสุขุมวิท ประเทศไทยคือสวรรค์ของผู้ที่ชอบทานอาหาร สอง สภาพอากาศ สภาพอากาศอันงดงามแถบชายหาดบนเกาะเขตร้อนในประเทศไทย ผมรักแสงอาทิตย์ ซึ่งบ่อยครั้งผมก็จะอาบแดดซะจนแม่และหมอผิวหนังของผมต้องตกใจ เพราะผมคิดว่าหลังจากต้องใช้ชีวิตในการตักหิมะในบอสตันมาโดยตลอด ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องสัมผัสกับดวงอาทิตย์ ความจริงที่ว่าสภาพอากาศร้อนชื้นของประเทศไทยทำให้ผมหลงไหล มันไม่เคยมีสภาพอากาศแบบต้องสวมแจ็คเก็ตที่ประเทศนี้เลย โอเค มันอาจจะไม่จริงเสมอไปในเดือนมกราคม ผมต้องสวมแจ็คเก็ตเพราะอากาศในกรุงเทพลดลงจนถึง ยี่สิบ องศา สาม ความเป็นมิตรของผู้คน คนไทยนั้นเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ใจดีที่สุดเท่าที่ผมเคยพบเจอ พวกเขามักจะมีความสุขยิ้มแย้มอยู่เสมอ และมีความสุภาพเป็นอย่างยิ่ง รวมถึงมีความยินดีในการช่วยเหลือผู้อื่นตลอดเวลา พวกเขาพร้อมที่จะช่วยคุณทันทีเมื่อเห็นว่าคุณต้องตกอยู่ในที่นั่งลำบาก พร้อมที่จะช่วยคุณแปลภาษาถ้าคุณไม่สามารถพูดภาษาไทยได้ พวกเขาปฏิบัติกับคุณดีมาก ไม่ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งที่ผมกลับไปที่ประเทศไทย เจ้าของร้านต่างๆในท้องถิ่นก็มักจะทักทายผมด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่น และสวมกอดอย่างจริงใจ สำหรับคนไทยแล้ว ถ้าลองได้เป็นเพื่อนกันครั้งหนึ่ง ก็จะได้เป็นเพื่อนกันตลอดไป ผมรู้สึกปลอดภัยอยู่เสมอเมื่ออยู่เมืองไทย ประเทศไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศ ที่ผมรู้สึกสบายใจเมื่อต้องเปิดแล็ปท็อปวางทิ้งไว้ขณะที่เดินไปเข้าห้องน้ำ สี่ ศูนย์กลางการเดินทางที่สมบูรณ์แบบ ประเทศไทยนั้นเหมือนจะนั่งอยู่ตรงกลางของทุกๆสิ่ง จากเมืองไทยใช้เวลา สาม ชั่วโมงไปฮ่องกง สอง ชั่วโมงไปสิงคโปร์ สี่ ชั่วโมงไปบาหลี และเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างออสเตรเลียกับยุโรป คุณสามารถไปสถานที่ต่างๆได้โดยง่ายถ้าเริ่มต้นที่ประเทศไทย ซึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวหลายคนแล้ว รวมถึงตัวผมด้วย มันเป็นอะไรที่ดึงดูดอยู่เสมอ ห้า หมู่เกาะเขตร้อนที่สมบูรณ์แบบ ผมรักชายหาด ผมสามารถนั่งอยู่บนชายหาดและว่ายน้ำเป็นเวลาหลายชั่วโมงโดยไม่รู้จักเบื่อ เมื่อประเทศไทยถูกพัฒนาขึ้นมากในหลายปีที่ผ่านมา ชายหาดดีๆหลายที่ก็ถูกพัฒนาโดยอยู่เหนือความควบคุม แต่คุณก็ยังจะสามารถพบกับชายหาดที่สมบูรณ์แบบได้อีกมากมายทั่วทั้งประเทศ ผมชอบเกาะช้าง เกาะกูด หมู่เกาะสุรินทร์ เกาะอาดัง และเกาะลันตาเป็นพิเศษ หมู่เกาะที่ยอดเยี่ยมที่สุดจะอยู่ทางใต้ใกล้กับพรมแดนมาเลเซีย ตราบใดที่คุณรู้จักหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก และถูกพัฒนามากเกินไป ซึ่งมีจำนวนมาก คุณก็จะเจอกับชายหาดที่สมบูรณ์แบบ ประหนึ่งภาพที่ปรากฏอยู่ในโปสการ์ด ซึ่งคุณไม่มีทางนึกภาพหรือฝันถึงมาก่อนได้อย่างแน่นอน หก ป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าสีเขียวในประเทศไทยถูกล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำ เช่นเดียวกับที่ผมมีความสุขไปกับการนั่งอยู่บนชายหาด ผมก็ชอบที่จะเดินป่าไปยังทั่วประเทศไทยด้วย ประเทศไทยนั้นมีผืนป่าที่งดงามมากและอุดมสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่ง เท่าที่ผมเคยเห็น ผืนป่าและโขลงช้างในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ไปจนถึงทะเลสาบเขาศก ทางใต้ ไปสู่ผืนป่าที่มีชื่อเสียง และชาวเขาใกล้กับเมืองเชียงใหม่ คุณจะสามารถพบผืนป่าเขตร้อนได้อย่างง่ายดายที่นี่ ป่าในประเทศไทยอาจจะไม่ใช่ป่าทึบหรือป่าดิบ อย่างเช่นผืนป่าบางแห่งในเกาะบอร์เนียวหรือในแอฟริกากลาง แต่ป่าในประเทศไทยก็ยังมีวิวทิวทัศน์ที่เหลือเชื่อ มีน้ำตกคลายร้อน และมีความหลากหลายทางชีวภาพ รวมถึงความหลากหลายของสัตว์ป่านานาชนิดที่น่าสนใจมาก เจ็ด บรรยากาศความเป็นสากล ตลาดหลายๆแห่งในประเทศไทยนั้นเต็มไปด้วยคนไทยท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มายังประเทศไทย ผสมกลมกลืนกัน ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่คุณสามารถจะพบเจอได้ทั้งคนท้องถิ่นและชาวต่างชาติแบบที่คุณชอบ นั่นเป็นเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก รวมถึงชาวต่างประเทศที่มาอยู่อาศัยที่นี่ ทำให้ประเทศนี้กลายเป็นดินแดนที่มีความหลากหลาย มีความเป็นสากลเป็นอย่างมาก มีเครือข่ายร้านอาหารระดับโลกมากมาย มีร้านอาหารระดับนานาชาติ มีสตาร์บัค มีภาพยนตร์ฮอลลีวูด ประเทศไทยเป็นเสมือนกับแหล่งหลอมรวมผู้คน คุณสามารถพบเจอผู้คนจากทั่วโลกได้ที่นี่ ผมพบเพื่อนใหม่ที่นี่จำนวนมาก ทั้งเพื่อนจากฝรั่งเศส เยอรมนี อาร์เจนตินา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ญี่ปุ่น อิสราเอล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ผมรู้จักที่นี่เท่านั้น แปด ความสะดวกสบาย ประเทศไทยมีความสะดวกสบายเป็นอย่างมาก ถ้าคุณหิวตอนตีสามครึ่ง ก็จะมีร้านอาหารรอคุณอยู่รอบๆเสมอ ต้องการหาตั๋วรถบัสไปเวียดนาม คุณก็สามารถหามันได้อย่างง่ายดาย ต้องการไปช้อปปิ้งในช่วงเวลาที่ไม่ปกติ ก็มีร้านค้าเปิดอยู่เสมอ ต้องการซื้อยาตอนตีสอง ก็ออกไปซื้อที่ร้านขายยาได้เลย ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่มีความสะดวกในการใช้ชีวิต และถ้าอยู่ในกรุงเทพ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องยืนรอแท็กซี่อย่างนานเลย เก้า กรุงเทพมหานคร ผมไม่ค่อยชอบกรุงเทพเลยในช่วง สองสาม ครั้งแรกที่เดินทางไปเที่ยว จนกระทั่งผมต้องย้ายไปใช้ชีวิตที่นั่น ถึงรู้สึกตกหลุมรักมันขึ้นมา ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ง่ายดายมากต่อการอยู่อาศัย มีอะไรให้ทำมากมาย มีอีเวนต์อยู่เต็มไปหมด มีบาร์ดีๆ มีอาหารอร่อยๆ และเป็นการง่ายในการเที่ยวไปรอบเมือง ยกเว้นช่วงเวลาเร่งด่วน ผมรักเมืองที่มักจะมีอะไรให้ทำอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนของวัน หรือไม่ว่าจะเป็นวันไหนของสัปดาห์ คุณก็จะสามารถหาสิ่งที่น่าสนใจในกรุงเทพมหานคร เพื่อทำกิจกรรมได้เสมอ ผมเริ่มหลงรักกรุงเทพ ตอนที่ผมเริ่มรู้จักสิ่งต่างๆที่นั่น ว่ามันมีอะไรที่มากกว่าแค่วัดสวยๆ และเส้นทางท่องเที่ยวที่รู้จัก เมื่อผมพบเจอกับตลาดต่างๆที่ซ่อนตัวอยู่ แผงขายของริมถนนที่น่าตื่นตาตื่นใจ ซึ่งเป็นที่รู้จักดีของคนในท้องถิ่น และเริ่มเป็นเพื่อนกับผู้ที่อยู่อาศัยอื่นๆ ผมถึงเข้าใจว่าทำไมผู้คนถึงหลงรักกรุงเทพกันนักหนา กรุงเทพไม่ใช่เมืองสำหรับนักท่องเที่ยว แต่เป็นเมืองสำหรับผู้อยู่อาศัย ลองมาใช้เวลาที่นี่และสนุกไปกับมันดูสิครับ สิบ ราคาถูก ประเทศไทยนั้นถือว่ามีราคาถูกมากๆในการท่องเที่ยว รวมไปถึงในการอยู่อาศัย เมื่อวานนี้ผมใช้จ่ายไปเพียง สี่ ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับซื้ออาหารทานได้ทั้งวัน รวมถึงน้ำดื่มและขนมบางส่วน อาหารจำนวนมากที่ขายด้วยร้านอาหารริมทางมีราคาเพียง หนึ่ง ดอลลาร์เท่านั้น ผมสามารถหาห้องส่วนตัวได้ในราคา สิบ ดอลลาร์ต่อคืน หรือบังกะโลริมชายหาดสุดสวยในราคา สิบห้าถึงยี่สิบ ดอลลาร์ อพาร์ตเมนต์ใจกลางกรุงเทพราคา สามร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน และมันก็มักจะใหญ่มากๆกว่าที่ผมต้องการ ประเทศไทยมักจะมีสิ่งต่างๆที่ให้ความคุ้มค่าแบบเหลือเชื่อต่อเงินของคุณที่ต้องจ่ายไป เมื่อไม่กี่ปีก่อนผมได้บอกเพื่อนคนไทยว่าผมไปเที่ยวเกาะแล้วใช้เงินไปทั้งหมด สี่หมื่น บาท เขาตกใจมากและพูดว่าคุณใช้เงินเยอะอย่างนั้นในหนึ่งเดือนได้อย่างไร เขาถึงกับอุทานเลยทีเดียว และถ้าคุณมาเที่ยวแบบ backpacker ที่นี่ คุณอาจจะใช้เงินเพียงแค่ สามสิบ ดอลลาร์ต่อวันเท่านั้น สิบเอ็ด มีสิ่งที่ทุกคนต้องการเสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักท่องเที่ยวมือใหม่ เป็นแบ็คแพคเกอร์มือใหม่ ประเทศไทยก็จะมีสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสนุกได้อยู่เสมอ แม้ว่าประเทศนี้จะเป็นประเทศที่ได้รับการแนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวหน้าใหม่ แต่ผมก็มักจะกลับมาเที่ยวซ้ำๆในรอบสิบปีที่ผ่านมา และไม่เคยเบื่อหรือผิดหวังเลย ไม่ว่าคุณจะชอบการเดินป่าหรือชอบปาร์ตี้ ชอบอาหารริมทางหรือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ คุณสามารถหาได้ทั้งหมดที่ประเทศไทย Digital Nomad หรอ ไปที่เชียงใหม่ได้เลย หากมองหาสถานที่สำหรับโยคะ ก็ไปที่ปายได้เลย ถ้าต้องการหลีกหนีเมืองที่มีความวุ่นวาย ก็ไปแถบภาคอีสาน ไม่ว่าคุณต้องการมีทริปท่องเที่ยวแบบไหน คุณสามารถหาทุกอย่างได้ที่ประเทศไทย เมื่อผู้คนถามผมว่าประเทศที่ผมชอบมากที่สุดคือประเทศไหน ผมมักจะตอบว่าประเทศไทยเสมอ แม้ว่าผมจะสงสัยว่าคุณจะสามารถเลือกประเทศที่ชื่นชอบหรือดีที่สุดได้ง่ายๆได้อย่างไร เพราะแต่ละประเทศก็จะมีความพิเศษของตัวเอง ไม่มีประเทศไหนที่ดีกว่าประเทศอื่นในทุกเรื่อง แต่ละที่ก็จะมีความแตกต่างกัน อย่างไรก็ตาม ประเทศไทยเป็นประเทศในดวงใจของผม เรามีเรื่องราวต่างๆร่วมกันมากมาย และผมจะกลับไปที่ประเทศนี้เสมอ ท่านผู้ชมครับ บทความทั้งหมดนี้นะครับ เป็นบทความที่เขียนโดยคุณ Nomadic Matt นะครับ ซึ่งนำมาแปลให้ฟังกันในวันนี้ครับ ก็เห็นหลายๆข้อที่เขาให้ยกข้อดีของประเทศไทยรวมถึงที่น่าสนใจคือว่าเขาเป็นคนที่เดินทางไปเที่ยวมาเป็นร้อยประเทศทั่วโลกแล้ว แต่ยกให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ชอบที่สุด และเป็นประเทศโปรดที่สุดของเขานะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราน่าจะภาคภูมิใจและก็ชื่นใจกันนะครับ หลายๆสิ่งไม่ใช่เราต้องการพัฒนาครับ แต่ว่าสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ต้องส่งเสริมให้ดีต่อไปครับ ขอให้คอนเทนต์ของช่องเราเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ทำให้เราได้พัฒนาประเทศของเราต่อไปนะครับ สำหรับท่านที่สอบถามว่าจะหาอ่านลิงก์ต้นทางได้อย่างไร เดี๋ยวผมจะนำมาไว้ใต้คลิปนะครับ ก็คือมาไว้ตรง description นะครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์มาวางไว้เลย เข้าไปกดอ่านได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาแอบบ่นแอดมินว่าคิดคอมเมนต์ขึ้นมาเองหรือเปล่าอีกนะอีกแล้วนะครับ <laughs> โอเค ต่อจากนี้ครับ เดี๋ยวเรา พบเจอกันในโอกาสหน้าต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ